พี่น้องทาง YouTube ครับสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้พิกัดอยู่ ว่าอยู่ไสก่อเฮ้อเฮาเล่นอยู่ไสก่อ มื้อนี้เล่นอยู่ไสนี่ ไอ้เขมาอยู่ไสนี่ ป๊าดเปิดหัวคลิปอย่างดีจักเล่นอยู่ไส
หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียน
ข้างโรงแรม B2
ข้างโรงแรม B2 พัทยาไหน
โอ้ยหาดจอมเทียนแหม่
หาดจอมเทียน
แมน
บ่จักเนาะ
ไปเซเว่นปะ
ฮะ
เซเว่น
ไม่ใช่หยัง
หาแนวกิน
ซื้อของมาฝากเด้อ นั่นล่ะไอ้เขียนระวางมาหันล่ะเล่นอยู่นี่ล่ะ จิบ่จักว่าแต่เขาพามาก็มานำเขาโลดอีตาเป็นผู้พามา ได้บ่จักว่ามันเล่นอยู่ไส โพสต์คิวงานอยู่เดะหั้นจื่อบ่ได้มันหยังเป็นบ่จื่อ สมองบ่แล่น อันมื้อเลขออกเป็นซี้บ่แม่นแต่มื้อเลขออกดอกเป็นซุมื้อ
เอาเมียงพวก
คือว่าถูกเลขหลายแท้ คือว่าถูกเลข200,000 300,000พู้น
ละ
สาธุสาธุ
ละละ
เออ
ฮะ
ละ
ฮะ
ไอ้สิบอกตัวเด้อ
ว่า
มื้อนี้เขาบ่ถ่ายคลิปกัน
เป็นหยังเขาเฮ็ดเป็นหยัง
หลัง4 โมงแล้วเขาบ่ถ่ายคลิป
เขาเฮ็ดเขาเป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิป
เขาบ่ให้เว้ากันเลย มึงถามแล้วตอบคำมึงเฝ้ายางหนี
มันเป็นหยัง
บ่จะมาสอโดนปานนี้
ถือเลขเบิ่งแต่ถือเลขโลดได้กินอันเนี้ย
มันศูนย์บ่ เออ สิเว้าสู่ฟัง
ต่อไปนี่
มื้อนี้มีลาวเอ้า
ฟังความ
อืม
ต่อไปนี้ถ้ามีนโยบาย
ว่า
งดรับงานที่1กับวันที่16
งดรับงานลำวันที่1กับวันที่6
เอาตลาดระยำตำรวจก็บ่เปิดได้1กับ16ก็เปิดเด้
งานเห็นบ่ล่ะ
บ่เปิด
มึงไปก็บอกถามหัวหน้ามึงหัวหน้าคิดรับของ
โอ้ย
รับให้หยัง
ก็รับแล้วเนาะเพลงกำลังดัง
เพราะว่าอีหยังฮู้บ่ บ่มีแห้ง
เขาบอกกันเพราะสามคำนี่มึงเฝ้าหนี
กูมีเงินเหรียญอยู่นะ เอาแม่นแต่กูผลเอียนนึงมาแล้ว
มีพวงถือเลขไหม
เอาติ
สิเลขบ่ครับตับแตก
เฮ้ยสะพ่อ
ถือเลขไหมมีพวงไหม
สะพ่อคนปกติเขาบ่ถูกล่ะ
เออพวงก็เลยถือจ้อย
มาเอาเหรียญมาเอาเหรียญมาซื้อน้ำดู
เอาก็เหรียญก็อยู่ในถุงเห็นไหม
มันมาพอด
พวกว่าน้ำอิหยังก็สิแพงจังหั่น
กว่าละ20 บาท
แม่ภาพเจ้าขายไปซื้อรถตู้ใหม่บ่
ซื้อมาคนละ10มาขาย20เอากำไรเกินต่อเกินวันซุ่มสอยดาว
<laughs>
จอมเทียน
แม่ มันว่าให้เจ้า
B2
มันว่าเจ้าขายของแพง
แต่หุ้มสอยดาวก็บอกกำไรหลายปานนี้เนาะ นี่ปะเกินก็เกินจะออกรถตู้ทอดข้ามใจ
<laughs> เล่าขายของซื้อสุดใหม่แล้วกำไรมาแล้วบ่ได้เอฟสุดอย่างเดียวบ่เห็นบ่สุดเปลี่ยนซุมื้อ
ทำไมไม่เก็บชุด
สุดเก่าบ่ใส่
ฉากเดียวเดี๋ยวนี้มาดู นี่
ใส่สุดใหม่ซุมื้อ
คิดฮอดปลาเข็งยายป่วงนะคะ
บ้านข่อย บ้านข่อยขาย13 บาท 14 บาทบ่เกิน 15
เขาให้ฉากไหนในดู
เอออยู่นี่เด้
เขาให้ลำฉากเดียวยังไง
20
เอาบ่ได้ย่างไปไกล
อันนี้คือกัน
คิดฮอดปลาเข็งไง
อันนี้เท่าไหร่
เลิศ
อยู่บ้านข่อยขาย17 15 12 13 14 15
เออ เออเท่าไหร่
20
<laughs>
ดีใจนะดอก
กำไรเครื่องต่อเครื่อง
สื่อสารศูนย์
ภาษาฮอดบ่ได้ยัง
กำไร 5 บาทซั่นตั่วมันก็ให้ค่าเลาแล่นไปเอาตั่วเนาะ
ภาษาฮอด โอ้ย คือนางขายอยู่ซื่อๆนี่เนาะเขาบ่ได้ไปไสมาไสเนาะ
เอาขี่รถตู้ไปเอานี่
กำไรเครื่องต่อเครื่องต่อซุ่มสอยดาวเขาบอกหลายปานนี้เนาะกำไรแหม่ป๊าด มาขึ้นเงืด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 
เอาก็บอกค่อยๆในเปียง
บอกย่านคนบ่ได้ยิน
จังได๋ก็จมให้ยาก
เนาะ โอ้มันหนังจมกินไปเปียง
แล้วมาหอดเสน็จเศร้าโศกเศร้าปากเนี่ยบ่ได้กินเดียวเว้า
แต่ก็ซื้อกินอยู่หรอกว่าอยากมันเมื่อย
เปล่า
ถ้ามันมีเหล้าก็จะลูกเขาสิกินไสบุ
เดี๋ยว
คันบ่มีเลาก็บ่ได้กินแหล้วก็บ่ออกไปหัวปอได้ทางนอกหั้น
ไปนึกว่าบ่ทันของแจกมีแต่ของซื้อบ่นะ
มันมีเลาแต่ได้กิน
บ่เอาบ่เพื่อนยาซื่อเด้ไปดอกกัน ตลาดน้อยยังบ่จงตัว
ฮะ
กีเราเขามาจอดปั๊บถามหาเพื่อนผู้นี้เมาไหมลูกเมาน้ำไหมลูกเมาน้ำไหมลูก
<laughs> ว่าจั่งใดเกาะ
กำไร1,000 2,000ก็เอานี่8,000
โอ้ <chuckles> เขามาถามหาผู้เหมารถบ่
เขาแจกไป
ซื้อมาขายแหน่ขายแหน่
เมาไหมลูก
น้ำหมอแปดพันแจกไป
เอา งานนั่นงานไปเล่นแถวบ้านเฮาบอกกับปุ๊กลุกได้ว่าสิขายบอกก็บอกเราเซาขาย
เออ
เว้าเด้
เขาสิยอมบ่เอา
อันบ่เฮ็ดอีหยัง
อู้จากเลาก็บ่ยอม
รถตู้จอดปั๊บเปิดประตู เติม
เออ
แอนเนอตุ้ยเอาคนน้ำไปแช่น้ำแข็งมายัง
เออ
เจ้าของนาง จับเป็นตาเชียร์โทรศัพท์ดิ เมาน้ำไหมลูกเมาน้ำเมาน้ำยังลูก
<laughs> เคลียร์หาผู้เหมา
เมาเชียร์หาอันคอมเมนต์
โอ
เมาน้ำนะลูกเมา
้
ผู้ใดก็ขายปิด
บอกมันยัง
นี่บ่ได้เมาบ่น้อเมาน้ำเย็น
เป็นทะเบียนรถผู้ใด หนักโกรธหนายาก
ภาษา
บ่มีอีตาไปใส่เบิดแล้วถามอีตาไป
ภาษาไปทดลองไม่ เฮ็ดเสียงซื่อๆแหม
เว้ย
แดงเหรอเจ้าว่าหั่น
ไอ้คนกันจะให้หน่อยแล้วชออันนี้ก็ได้บักสมเคียงให้น้อยเดียวหนึงจ้องจะบีบใส่ตาเจ้าของบ่แล้ว4 โมงแรกนี่บ่จะมาเว้ากัน
ศูนย์กี่
ลาบเป็นหยังมึงงานอะไร1 กับ 16นี่
<chuckles> เพิ่นเลือกพักแรมเลือกวันที่15ฝันเด้หั่น
แม่น
15นี่บ่แม่นที่จริงมีงานเดะเลาหยุดให้ฝัน ก็รู้แผนเลา
ฝันนี่หยัง
ฝันเอาเลขนี่แหล้ว
โอ้ยมันจะมาฝันนี่หยังแต่กู ไรอยู่หมดครึ่งมันมีราสิฝัน
เอาแม่มาหยังนี่
มาไม่หยังก็แม่ ยุ่งว่าฉันกูว่ามันเพิงเนาะเวินเวินเวินจับหน้าผากนี่ต้องไปสนเข้าหัวยุ่งลิ้นเมื่อคืนนี่ แล้วตัวใหญ่ๆ งามสติเอ้ย
เออ
มันไม่ยังหรอกป้า
ว่ามันมีลูกบ่มันก็คือใส่ชุดคือคนมีลูก
ป้า เมื่อยบ่ล่ะ
มาโอ้ยไปเบิ่งทางหน้ากันน่ะ
เดี๋ยวจะไป
โอ๊ยบ่ได้ไปดอก อิหยังอีก
ใช่เพิ่นมึงแน่นี่
ถ่ายหยัง
ซักชุดแล้ว
โอ้ยซักชุดบู๊ย
เลขว่าถือกับซ้ำมือแรงมาโหลดเขาดมเลยจ้า ดมเลย
โอ้ยกูคือเก่าหั่นล่ะซักภาษาซักใส่น้ำทะเล อุ้ยกูว่าสิซักใส่แฟบดีๆ ซักใส่น้ำทะเลก็ซ้ำบ่ซักหั่นล่ะ มาหลอกกูดม ทวนมาหนึ่ง ห้าม ได้เสร็จแล้วนะ เมื่อนี้พี่น้องกลุ่มปิดยังได้เบิ่งนะครับฮะใครที่อยู่ในกลุ่มปิดแล้วนะครับ ผู้ใดที่บ่ได้อยู่ในกลุ่มปิดก็มาให้กำลังใจนะครับ อยู่ที่ เฮ้ยเนี่ยจักอยู่ไสอีกแล้วบุลืมอีกแล้ว อยู่พัทยาล่ะอยู่ทางโรงแรม B2 อ๋อเวทีนี้ไม่มีรถ เวทีนี้ไม่มีรถเนาะ ก็คือเดินทะลุกันได้เนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เวทีอันเนี้ย
ตอนนี้กำลังจะแต่ง ตานะคะ
มีโชว์6 โมงค่ะวันนี้
เอาเลย
วันนี้ออกรอบแรกค่ะ
สองรอบนะคะใครยัง
ทิฟฟานี่โชว์ค่ะ คือบอก
คือ
แต่งแล้วมันจะไม่มีเวลา
กินข้าว
มีเวลาไปหาแต่งหน้าบ่
กินข้าวกินน้ำไปนอกตา
กินแล้วจ้ากูว่าสิให้มึงไปแต่งให้กูก็สิบ่คือดอกอย่างว่ามีเงินจ่าย บ่แพงล่ะย่านบ่ได้ติปมื้อแลง โอ้ย จักถือหยังเนาะ
คือกุ้ง กุ้งเขา
แหมเจ้าไปนี่นำข่อยบ่ก็บ่ว่าเนาะ เจ้าไปเที่ยวนำข่อยบ่ก็บ่ว่าเนาะ บ่คิดฮอดกูคือกูคิดฮอดมึงเลยเนาะอีห่าต้มมึงเอ้ย ฮอด ฮอดบ่โทรมาหากูไปเอนจอยเอ็นหยังเนาะ
ไปบ่
ไปไส
มื้ออื่น
ไปอื่นไปไส
ไปหม่อง
มื้ออื่นเฮ็ดงานมึงเป็นบ้าบ่
มื้ออื่นบ่มี
ไผว่า
ไปว่า
เอ้ย อื่นนี่หาดจอมเทียน โอ้จักอยู่ไสบุมื้ออื่นก็ได้ บางละมุง บางละมุงพุ่นล่ะ
ของใครรอดูกัน ว่ากัดไส้เนี่ยเฮ้ย
สร้างแล้วบ่ ฮะ โอเค นี่มันจะแม่นใส่สูทใหม่ โอ้ มันจะแม่นซักสูทเนี่ย จั่งซี้ได้ไหม เอ้ามันได้ซักตัวนี้บ่เดี๋ยวนี้ มันซักสูทใดเดี๋ยวนี้ ฮะ ใส่ล่ะสีฟ้าน่ะนำหามันกันน่ะ ไม่ได้ซักอันนี้บ่ <laughs> โอ้ยจะเป็นขายหนากูเนาะ ซักสุดใดเดี๋ยวนี้ ซักสุดใดก็ยังคือเก่าอยู่ มันก็ว่าซักสุดแล้วซุกซักแล้วคือว่าจั่งซั้น บ่ทันได้ซักกับกูคักๆนี่คอดำปื้อๆอยู่ ยามันก่อนนะ
มันไกลอ่ะพี่รัก
ฮะ
มันไกลอ่ะ
ไปยังไง
ไกลเขาแบบ
มีอะไรกินไหมแถวเนี้ย ไปไสล่ะเขาอีตีไปไสล่ะ ไป พ้อกันมื้อแลงครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะเอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปเนี่ย
มันเคยถ่ายคลิปดิ
ปิดให้แหน่
มือคืออยู่นะมึงเออ
ไปแล้วครับ
เอามาก่อนเอาเงินมาก่อน
ไปเจอกัน บ่มีเงินอยู่ในกระเป๋าใน
ตกใจหมด
หูอยู่แต่ว่าไปไสพะนะ
อีตา
ไปทะเลแล้วเนาะตัวบมาหาเฮา อาบว่าสันโลมวนสะดอก
เออบ่เห็นอาบน้ำ
เอาตอนอาบน้ำให้จีทาย
โอ้
มันก็เปียกตัวเนาะ บืดไปอีกมือนี่ไกลๆนี่
เอา
พอกันไหมในคลิปต่อไปคลิปนี้เอาไว้สักนิดสักก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปบ่มือไปบ่
subscribe ช่องละน้อยลำเพลิน Official ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย
มวน
เออ
บาย
ขนาดไหน
ส่ำนั้นตั่ว
ขี่สปีดโบ๊ท